สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้จะมาลงให้เป็น EP ที่ 2 นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดขอฝากคำเตือนไว้ก่อนนะคะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ แต่ช่องนี้ที่แอดลงให้คือช่องSASI STYLE CHANNEL นะคะ ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ อ่ะ EP ที่ 2 นี้ที่แอดจะลงให้นะคะทุกคนค่ะ EP ที่ 2 นี้นะคะที่จะลงให้เรียกว่าสูตรเสริมดวงนะคะ เสริมดวงนะคะ สูตรเสริมดวง วงเล็บ ที่ 12 นะคะ อันนี้คือ วงเล็บ 12 ก็คือเป็น สูตรที่ 12 ในกลุ่มนะคะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากงวดที่แอดจะให้ทุกคนดูคืองวด ที่ออก 603 นะคะ 603 ที่เราคำนวณได้ 1 2 3 4 5 นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 ทีนี้ผลที่มันออกนะคือ 603 นะคะ ก็เข้าในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะ ตรงนี้ หน่วยบนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆว่างวดที่จะถึงนี้มันจะได้ตัวไหนนะคะ ต่อมาเราคำนวณได้ 6 7 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 0 นะคะ 5 ตัวนะคะ แล้วผลออกมา 626 นะคะ กล้องสั่นนะคะทุกคน 626 นะคะ 626 นะคะ ก็เข้าเลข 6 นะคะ แต่ในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ ร้อยบนแล้วก็ หน่วยบนนะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะ เราคำนวณได้ 3 4 5 6 7 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ 3 4 5 6 7 นะคะ ทุกคนค่ะผลออกมาที่ 481 481 ก็เข้าที่ 4 แต่ตรงนี้มาที่หลักร้อยนะคะ ทุกคนค่ะร้อยบนนะคะ เราไม่การันตีว่าจะเข้าหลักไหนแต่ส่วนมากมาที่10หน่วยนะคะต่อมา คำนวณได้90123 90123นะคะผลออกที่598 598ก็มาที่9นะคะในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ นี่นะคะอันนี้คือสูตรที่ใช้จริงเดินจริงในแต่ละงวดนะคะคือสูตรตรงนี้แอดทำมา2ปีแล้วนะคะแต่เอามาแบ่งปันให้ทุกคนบางสูตรเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ2 3 4 5 6นะคะคำนวณได้2 3 4 5 6 EP ที่1ใครได้เข้าไปดูแล้วนะคะก็ จะได้แนวทางตัวเลขมานะคะถ้าเราได้มาเราก็เอามาประกบกับคู่นี้ได้นะคะกับชุด EP 2นะคะผลออก116นะคะมาที่6ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเนาะ หน่วยบนนะคะต่อมานะคะ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ตัวนี้มาที่หลักร้อยนะคะทุกคนค่ะ ร้อยบนนะคะอ้าวต่อมาเราเอามาประกบกับ EP 1อาจจะเป็นคู่โต๊ดนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ มาที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย5แล้วก็3นะคะนี่ ร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ อ้าวต่อไปนะคะที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็น90123นะคะผลออก504มาที่0ตำแหน่งหลัก10บนตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ5 6 7 8 9 5 6 7 8แล้วก็9 5 6 7 8 9นะคะมาที่5นะคะสูตรนี้ ร้อยบนนะคะ ล่าสุดนะคะ ที่ออก336งวดล่าสุดเราคำนวณได้6 7 8 9 0 6 7 8 9 0นะคะมาที่6ในตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะคะทุกคนค่ะ หน่วยบนเรามาดูของงวดนี้ว่าเราคำนวณได้ตัวไหนนะคะทุกคนค่ะ เราคำนวณได้5 6 7 8 9ทุกคนคิดว่าจะมาในตำแหน่ง ไหนนะคะตัวไหนตำแหน่งไหนนะคะ ที่เข้า10หน่วยแอดขอระบายเป็นสีนี้นะคะถ้าเป็น10หน่วย อย่างนี้นะคะ5 6 7 8 9นะคะทุกคนลองเอาไปดูกับ EP ที่1นะ EP ที่1คือ7890ก็แสดงว่าชนกันที่789นะคะทุกคน789 78ก็0ตัวประกบคือ0 05 06นะคะตัวกัน0506อย่างนั้นนะคะแอดขอตรงนี้ออกตัวไหนไม่รู้แต่เราเขียนตรงนี้ไว้นะคะ 5x x 5เหมือนเดิมนะคะ 6x x 6 7x x 7 8 x x 8 9 x แล้วก็ x 9นะคะทุกคน อันนี้คือถ้ามาใน10หน่วยเนาะ ประมาณนี้นะคะ คิดว่าจะมา1ตัวหรือ2ตัวก็จับแบบนี้นะคะเป็นคู่โต๊ดนะคะคู่โต๊ดนะไม่รู้ว่าจะมาไหนแต่แอดก็เน้นไปที่10หน่วยเลยแต่ถ้ามาหลักร้อยก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะมาในหลักไหนถ้าเป็นหลักร้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นหลักร้อยก็จะมา 5x x อันนี้คือแทนค่าเนาะ แอดแทนค่าไว้ให้นะคะ แต่คิดว่างวดนี้น่าจะมา10หน่วยเหมือนเดิม นะคะทุกคน10หน่วย นี่ทุกคนสามารถดูได้เลยแต่ตัวเด่นที่แอดดูตอนนี้คือ789นะคะเด่นไปที่789นะเด่นที่789ถ้าคู่ประกบก็จะเหลือ05กับ06เท่านี้นะคะ นี่ ให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้ดูนะคะถ้าใครยังไม่เข้าไปดู EP 1เข้าไปดู EP 1นะคะมันจะเชื่อมโยงกันนะคะทุกคนแต่ละสูตรเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดไปดูอีกว่าจะเอาสูตรไหนมาฝากทุกคนนะคะ ก็ มีหลายสูตรอยู่นะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ EP ที่3แอดจะมาลงให้ทุกคนเป็น2สูตรนะคะจับชนกันทุกคนก็เอาแต่ละสูตรไปเขียนใส่กระดาษหรือว่าโน้ตไว้นะคะทุกคนว่า EP ที่1เด่นบนเนี่ยได้ตัวไหน EP ที่2เด่นบนได้ตัวไหนนะคะแล้วก็นำคู่ที่เด่นมากที่สุดนะคะมาเป็นตัวเด่นของเรานะคะ อย่าง EP ที่แล้วนะคะได้ตัวไหน EP นี้ได้ตัวไหนชนกันอย่างที่แอดบอกคือ789นะคะ ที่เหลือมันก็คือ5กับ6ใช่ไหมทุกคนก็ เอาไว้เป็นตัวรองสำหรับตัวเด่นคือ789อย่างนี้นะคะทุกคนที่มีโอกาสจะมาใน เด่นบนมากที่สุดนะคะ ทุกคนก็เอา7ไปคู่กับตัวไหนที่ทุกคนชอบนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะมาหรือรอดู EP ที่3นะคะทุกคนกดติดตามไว้นะคะ EP ที่3อาจจะเป็นตัวที่ไม่ซ้ำกันนะคะอย่างเช่นไม่มี789หรือว่าจะมี789เพิ่มความมั่นใจขึ้นมาอีกนะคะแต่ถ้าไม่มี789ทุกคนนำมาประกบคู่กันทุกคนก็จะได้ตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ EP ที่ 3 เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะสำหรับแจ้งข่าวนิดนึงนะคะสูตรที่ สูตรไทยนะคะทั้งหมดเกือบร้อยสูตรนะคะเป็นร้อยสูตรนะคะสำหรับที่แอดเอามาใช้จริงด้วยนะคะในกลุ่มได้เข้ากลุ่มด้วยเราก็จะมีแนวทางเพิ่มเติมว่าตัวไหนน่าจะไปมากที่สุดสูตรไหนควรจะเอามาเล่นมากที่สุดนะคะทั้งหมดในแฟ้มรวมสูตรของแอดนะคะ เก็บสูตรเนี่ยมาประมาณ2ปีนะคะเพิ่งจะมาวางสูตรไทย จำหน่ายนะคะตอนนี้ว่าง5เล่มนะคะทุกคนค่ะว่าง5เล่มนะคะเล่มละ590บาทแล้วก็ได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะจัดส่งฟรีนะคะ ในกลุ่มในแฟ้มนะคะก็จะมีทั้งหลักหน่วยบนหลักร้อยบนนะคะมีแต้มนะคะแล้วก็จะมีวิธีการจับแต้มนะคะแต้มไหนคู่กับตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะในกลุ่มมัน ในแฟ้มนะคะมีบอกหมดนะคะอาจจะเป็น บางคนก็อาจจะไปดูที่บนนะคะหรือว่าดูที่ล่างนะคะทุกคนค่ะส่วนมากก็ที่เยอะๆเลยก็จะเป็นบนนะคะทุกคนค่ะจะมีสูตรให้ดูเอามาแล้วแต่ในแต่ละสูตรเนี่ยสมมติว่าในสูตรนั้นเป็นแนวแบบนี้นะคะแอดก็จะเว้นไว้ให้ทุกคนในงวดถัดไปทุกคนสามารถเอามาเติมได้ทุกคนทำไปพร้อมแอดได้เลยนะคะในแต่ละงวด เราสมมติว่างวดที่ผ่านมาเราลงมา คือ336ใช่ไหมแล้วก็ทำสูตรแอดก็จะมีบอกตรงหัวกระดาษนะคะแล้วก็ ทุกคนก็ทำตัวเลขเหมือนแอดที่แอดเคยทำมานะคะสมมติว่าเราเติม5 6 7 8 9ไว้นะคะแล้วก็รอดูผลที่ออกมาในงวดถัดมานะคะว่าได้ตัวไหนต่อมาเราก็มาทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแอดก็จะเว้นช่องว่างให้ทุกคนได้ทำด้วยนะคะ แบบนี้สูตรพวกนี้ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของเราก็จะมีลาวเพิ่มเติมนะคะมีลาวนะคะมีน้อยด้วยลาวนี่ถ้าทุกคนได้ดูสถิติในเพจเนาะใครยังไม่ติดตามเพจนะคะเพจอยู่ลิงก์ด้านล่างนะคะเพจคำนวณในทางพารวยนะคะจะมีสถิติต่างๆที่ผลเข้าผลออกยังไงเข้าหรือไม่เข้ามันจะมีสถิติในเพจนะคะ ถ้าใครติดตามอยู่แล้วก็จะเห็นเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้เห็นแนวทางกันเนาะถ้าใครอยากสั่งจองแฟ้มนะคะ สำหรับยี่กี่ก็เหลือนะคะเหลือ2เล่มนะคะแล้วก็สูตรขนมไทยนะคะว่าง5เล่มนะคะสนใจตัวไหนก็สอบถามแอดมิน ตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะทักไปสอบถามได้เลยนะคะสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะ แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะ ได้เข้ากลุ่มฟรีด้วยนะคะไปพูดคุยกันในกลุ่มได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP ที่3นะคะแอดอาจจะจับให้2สูตรเลยนะคะใน EP หน้านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปบ๊ายบายค่ะ